สวัสดีครับ วันนี้คุณโจ้เฟอร์นิเจอร์งานไม้สักนะครับ มารีวิวเตียงนอนนะครับ ไม้สักแท้นะครับ เป็นเตียงนอนหลุยโค้งพระจันทร์ทึบเรียบ ขนาด หก ฟุต สีไม้สักทองนะครับ คุณโจ้เฟอร์นิเจอร์งานไม้สักนะครับ ยังจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์หลากหลายรูปแบบนะครับ อาทิเตียงนอนนะครับ ชุดโต๊ะอาหาร มีทั้งขายแยกชิ้นแล้วก็ขายยกชุดนะครับ ชุดโต๊ะกาแฟ ตู้โชว์นะครับ เคาน์เตอร์ห้องครัว และของประดับตกแต่งบ้านงานจากไม้สักหลากหลายรูปแบบ มีรถครับ ติดตามเยี่ยมชมผลงานการอัปเดตสินค้าได้ทุกวันที่ Facebook คุณโจ้เฟอร์นิเจอร์งานไม้สักของประดับตกแต่งบ้านและสวน และที่เพจงานไม้สักเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านและสวนนะครับ สินค้ามาจากแหล่งผลิตโดยตรงนะครับ ในเขตอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ มีบริการขนส่งถึงบ้านท่านทั่วไทย